สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาชาวราศีธนูกันนะครับ ช่วงเอ่อปลายมิถุนาถึงต้นกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูเหมือนว่ามีเรื่องน่าสนใจเยอะเลย ทั้งโอกาสใหม่ๆ แต่ก็มีอะไรให้ต้องระวังเหมือนกัน
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะเอ่อธีมหลักๆ เลยช่วงนี้ก็คือเรื่องการเริ่มต้น การเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็มีคำเตือนเหมือนกันนะคะ เรื่องแบบความลังเล อันนี้อาจจะเข้ามาทำให้สะดุดได้นิดหน่อย
อืม น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องงานกันก่อนเลยไหมครับ ข้อมูลบอกว่าช่วงนี้ดีมากๆเลยกับการเริ่มงานใหม่ ปรับตัวหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่แบบเกี่ยวกับการเดินทาง ต่างประเทศ การศึกษา สื่อสารออนไลน์ พวกนี้ดูจะเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามา หรืออาจจะเป็นข่าวดีจากเรื่องเก่าๆที่เคยทำไว้ก็ได้นะคะ หรือบางทีก็มาจากคนไกลๆเลยค่ะ
โห ฟังดูดีจังครับ
แต่จุดที่น่าสนใจนะคะ คือคำพยากรณ์เน้นเรื่องโอกาสก็จริง แต่ก็ย้ำเรื่องความลังเลมากๆ แบบว่าถ้าเราเปลี่ยนใจบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆ พวกนั้นไปได้เลย
อ๋อ ครับครับ คือโอกาสมาแล้วต้องคว้าต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดหน่อยว่างั้นเถิดนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะต้องเอ่อชัดเจนกับตัวเองนิดนึงในช่วงนี้
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องเงินล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง สอดคล้องกันไหมครับ
การเงิน อืม ก็ถือว่ายังหมุนได้ดีนะคะ ค่อนข้างคล่องตัวอยู่ มีเกณฑ์ได้เงินเพิ่มด้วยนะ จากงานเสริมหรือแบบลงทุนเล็กๆ น้อยๆ อะไรแบบนี้
ครับผม
ใครที่วางแผนการเงินไว้ดีๆ ตั้งแต่ต้นเดือน ก็น่าจะเริ่มเห็นผล เก็บเงินได้เป็นก้อนเลยค่ะ
โอ้ดีเลยครับ
แต่ว่านะคะก็มีเรื่องให้ต้องระวังเหมือนกัน คือรายจ่ายค่ะ รายจ่ายช่วงนี้จะเด่นๆหน่อย โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษา การเดินทาง ท่องเที่ยว ซ่อมรถหรือของใช้ในบ้านอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อครับ ก็คือรายจ่ายมันก็สอดคล้องกับเรื่องงานเรื่องโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่เกี่ยวกับการเรียนรู้การเดินทาง
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกันอยู่ แต่คำแนะนำคือให้ระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ แบบว่าเห็นปุ๊บซื้อปั๊บ หรือซื้อของที่ไม่จำเป็นจริงๆอะค่ะ
ครับครับ คือถ้าเป็นรายจ่ายเพื่อการลงทุนในตัวเองหรือจำเป็นจริง ๆ ก็โอเค แต่ถ้าตามใจตามอารมณ์นี้ต้องเบรกเบรกหน่อย
ถูกต้องค่ะ ต้องรู้ตัวนิดนึงว่าจ่ายไปเพื่ออะไรกันแน่
ครับผม แล้วสุขภาพล่ะครับพอมีเรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาเยอะๆ แบบนี้ สุขภาพกายสุขภาพใจเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
สุขภาพโดยรวมจริง ๆ ก็ยังแข็งแรงดีนะคะ แต่เออมันมีจุดที่ต้องใส่ใจเหมือนกัน หลักๆ เลยคือความเครียดค่ะ หรืออาการที่มาจากไลฟ์สไตล์ เช่นปวดตาปวดหลังออฟฟิศซินโดรมอะไรแบบนี้
อื ม เข้าใจได้ครับ
บางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยง่าย เพลียง่าย เพราะอาจจะเดินทางบ่อย หรือว่าพักผ่อนน้อยไปหน่อย ซึ่งก็มาจากเรื่องงานนั่นแหละค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ของช่วงนี้ คือการหาสมดุลเลยนะครับ ทั้งเรื่องงาน เรื่องพักผ่อน เรื่องใช้เงิน
ใช่เลยค่ะคำว่าสมดุลนี่สำคัญมาก อาจจะต้องลองจัดตารางเวลาใหม่ หรือหาเวลาพักผ่อนคลายเครียดจริง ๆ จังๆ บ้างนะคะอ้อแล้วก็มีเรื่องพิเศษสำหรับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมด้วยนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภ
โอ้ วันที่หนึ่งกรกฎาคมมีอะไรพิเศษครับเนี่ย น่าสนใจครับ
ค่ะคำพยากรณ์บอกว่าอาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ แต่ที่น่าสนใจคือมันอาจจะไม่ใช่แบบเงินสดก้อนใหญ่เสมอไป อาจจะมาในรูปแบบของโอกาสดีๆ มากกว่า เช่น ข้อเสนอดีๆ คำแนะนำดีๆ จากผู้ใหญ่หรือคนที่เรานับถือ
อ๋อ เป็นโชคในรูปแบบอื่น
ใช่ค่ะ แล้วแหล่งที่มาของโชคเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับการเดินทางอีกแล้ว หรือมาจากคนไกลๆ แล้วก็มีคำแนะนำเสริมด้วยนะคะว่า ถ้าทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เด็ก หรือผู้สูงอายุ ก็อาจจะช่วยเสริมดวงด้านนี้ได้ค่ะ
มีช่วงเวลาดีๆ แนะนำด้วยไหมครับสำหรับแบบเผื่อจะเริ่มงานติดต่อใคร หรือทำธุรกรรมอะไรแบบนี้
มีค่ะ มีจดไว้เลยช่วงเช้านะคะเจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงเก้าโมงเช้า อันนี้เหมาะกับการเริ่มงานใหม่ หรือถ้าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ช่วงนี้เลยค่ะ ส่วนช่วงบ่าย สิบสองจุดห้าศูนย์ ถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที อันนี้ดีสำหรับการเจรจาทำสัญญาทำธุรกรรมต่างๆ
ครับผม
แต่มีช่วงให้เลี่ยงนิดนึงนะคะ คือ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ช่วงเย็นๆ อาจจะแบบตัดสินใจอะไรผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ได้ง่ายต้องระวังหน่อย
โอเคครับ ได้ข้อมูลเวลาดีๆ ไปใช้กันแล้ว เลขนำโชคมีไหมครับช่วงนี้
มีค่ะเลขนำโชคโดยรวมของช่วงนี้เลยนะคะก็คือ สาม ห้า แปด แล้วก็เลขชุด สาม ห้า ห้า แปด แปด สาม ค่ะ ส่วนถ้าเน้นเฉพาะวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเลย เลขเด่นคือ สาม ห้า แปด ห้า แปด สาม แปด สาม ค่ะ แล้วก็มีเลขเสริมดวงเรื่องเดินทางต่างประเทศ ความมั่นใจคือ หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า สาม ค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนเลยครับ ทั้งเรื่องดีๆ เวลาดีๆ เลขมงคล แล้วนอกจากเรื่องดีๆ พวกนี้ มีข้อควรระวังอื่นๆ อีกไหมครับ ที่ชาวราศีธนูควรจะทราบไว้
ก็มีอยู่ สองสาม ประเด็นหลักๆนะคะ ที่อยากจะเน้นย้ำ อย่างแรกเลยคือ อย่าเพิ่งใจร้อนกับสิ่งที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ คืออะไรใหม่ๆที่เพิ่งทำไปให้เวลากับมันหน่อย อย่าเพิ่งคาดหวังผลเร็วเกินไป
ครับครับ สอดคล้องกับธีมการเรียนรู้ปรับตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องคือระวังเรื่องการพูดเร็วคิดเร็ว โดยเฉพาะเวลาคุยเรื่องสำคัญสำคัญ การเจรจาต่อรองอะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่าย
อืม อันนี้สำคัญเลยครับ
ๆ ค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงคือเรื่องการไว้ใจคนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่คุ้นเคยมากเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจการเงิน อาจจะต้องรอบคอบเป็นพิเศษค่ะช่วงนี้
ครับผม สรุปได้ว่าช่วงปลายมิถุนาถึงต้นกรกฎาคมนี้ ชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสดีๆ เข้ามาเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเรียนรู้การเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ แต่ความสำเร็จดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่เด็ดขาด การบริหารจัดการทั้งเวลาทั้งเงินอย่างรอบคอบ และก็การรักษาสมดุลชีวิตให้ดีด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือการที่โอกาสต่างๆ เนี่ยมันมักจะเชื่อมโยงกับคนไกลหรือสิ่งที่เคยทำในอดีต
ครับ
มันอาจจะบอกเป็นนัยยะก็ได้นะคะว่า เอ๊ะ หรือว่าการลองกลับไปดูเป้าหมายเก่าๆ ที่เราอาจจะเคยพับเก็บไป หรือการลองติดต่อไปหาเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆ ที่อาจจะห่างหายกันไปนาน สิ่งเหล่านี้อาจจะกลายเป็นประตูสู่ความก้าวหน้าแบบที่เราคาดไม่ถึงในช่วงนี้ก็ได้นะคะ
โห เป็นแง่คิดที่ดีมากๆเลยครับ น่าสนใจ